สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคน วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสหรือกระบวนการแยกสลายด้วยไฟฟ้ากันอีกครั้งนะครับ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนและทดลองแยกน้ำด้วยกระแสไฟฟ้า และแยกสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตด้วยกระแสไฟฟ้า โดยใช้เซลล์อิเล็กโทรไลติกกันมาแล้ว ครั้งนี้เราก็จะมาเรียนการแยกสารด้วยไฟฟ้ากันอีก แต่จะเป็นการแยกสารที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้า โดยไม่มีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เราก็จะได้ทราบกันว่าการแยกสารละลายกับการแยกสารที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าจะเหมือนหรือต่างกันนะครับ จะใช้เครื่องมือประเภทไหน และเมื่อแยกด้วยกระแสไฟฟ้าแล้ว จะได้สารใดบ้างที่ขั้วไฟฟ้า และปริมาณเท่าใด ครั้งที่แล้วก็มีนักเรียนหลายๆคนเนี่ยนะครับ ชอบการทดลองมาก วันนี้เราก็จะมีการทดลองเกี่ยวกับการแยกสารกันอีกนะครับ แต่ก่อนที่จะพูดถึงรายละเอียด ครูขอถามก่อนนะครับว่านักเรียนทุกคนได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันแล้วหรือยังครับ ถ้ายังไม่ได้ทำครูขอให้กลับไปทำกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะได้เริ่มต้นเรียนกัน การทดสอบก่อนเรียนเป็นการทดสอบความรู้เบื้องต้นที่ต้องใช้ในตอนเรียนนี้ เช่น ประเภทของเซลล์ ขั้วไฟฟ้า แอโนด แคโทด ปฏิกิริยาออกซิเดชันและรีดักชัน เซลล์อิเล็กโทรไลติก และศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ เป็นต้น สำหรับนักเรียนที่ทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันแล้วนะครับ ผลการทดสอบเป็นยังไงกันบ้างครับ ได้คะแนนดีไหมครับ ใครที่ได้คะแนนน้อย แสดงว่ายังมีพื้นฐานความรู้ค่อนข้างน้อย ควรที่จะหาโอกาสกลับไปทบทวน และกลับมาทำแบบทดสอบใหม่อีกครั้งนะครับ ในช่วงแรก เราจะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของการแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้ากันก่อน ซึ่งมีหลายข้อดังนี้ครับ ข้อแรก ทำการทดลองแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าได้ ข้อ สอง อธิบายการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าได้ ข้อ สาม ระบุขั้วแอโนด ขั้วแคโทด และเขียนสมการแสดงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่ขั้วไฟฟ้าทั้งสองได้ ข้อ สี่ คำนวณศักย์ไฟฟ้าที่ต้องใช้ในการแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าได้ และข้อสุดท้าย ระบุข้อแตกต่างระหว่างการแยกสารละลายด้วยกระแสไฟฟ้ากับการแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าได้ เมื่อทุกคนเข้าใจจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันแล้วนะครับ เราจะมาทบทวนบทเรียนที่ผ่านมา ซึ่งจะต้องนำมาใช้ในบทเรียนนี้กันก่อน มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เนื่องจากเราจะต้องพูดถึงการแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้า ซึ่งเกี่ยวข้องกับการนำไฟฟ้าของสารไอออนิก ดังนั้นเราน่าจะมาทบทวนสมบัติการนำไฟฟ้าของสารไอออนิกกันก่อน นักเรียนคิดว่าที่ภาวะปกติสารประเภทใดที่นำไฟฟ้าได้บ้างครับ
สารที่นำไฟฟ้าได้ ได้แก่พวกโลหะต่างๆ และสารละลายอิเล็กโทรไลต์ ทั้งอิเล็กโทรไลต์อ่อน และอิเล็กโทรไลต์แก่ ทั้งนี้เพราะมีการแตกตัวเป็นไอออน ทำให้มีไอออนอิสระที่จะมานำไฟฟ้า
แล้วนักเรียนคิดว่าสารไอออนิกนำไฟฟ้าหรือไม่ครับ ได้ครับ
ได้ค่ะ
ถ้าคิดว่านำไฟฟ้าได้ก็มีทั้งส่วนที่ถูกแล้วก็ผิดนะครับ
อ้าว
อ้าว
ทำไมล่ะคะ
โดยปกติแล้วเนี่ยสารไอออนิกเช่นโซเดียมคลอไรด์เป็นของแข็งที่ไม่นำไฟฟ้าซึ่งนักเรียนบางคนก็คงจะทราบแล้วนะครับว่าที่ไม่นำไฟฟ้าก็เพราะว่าโครงสร้างของสารไอออนิกที่ยึดเหนี่ยวกันตลอดทั้งหมดด้วยไอออนบวกและไอออนลบทำให้ไม่มีไอออนอิสระที่จะมานำไฟฟ้าหรือมารับและให้อิเล็กตรอนได้
ถ้าอย่างนั้นสารไอออนิกก็ไม่นำไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ก็คงไม่ใช่อีกนั่นแหละครับที่จริงสารไอออนิกสามารถนำไฟฟ้าในสองกรณีก็คือ หนึ่ง เมื่ออยู่ในสภาพของสารละลายดังเช่นสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตที่เราได้ทดลองกันมาแล้ว เมื่ออยู่ในสภาพของสารละลายสารไอออนิกจะแตกตัวเป็นไอออนทำให้มีไอออนอิสระที่จะมานำไฟฟ้า และ สอง เมื่ออยู่ในสภาพของสารหลอมเหลวเพราะทำให้ไอออนบวกและลบที่เป็นองค์ประกอบของสารเหล่านั้นมีอิสระในการเคลื่อนที่จึงเข้าไปรับและให้อิเล็กตรอนได้ซึ่งทำให้นำไฟฟ้าได้นั่นเองครับ หลังจากเราทบทวนการนำไฟฟ้าของสารไอออนิกกันแล้วเราจะมาทบทวนเรื่องของเซลล์อิเล็กโทรไลติกกันต่อไปนักเรียนจำกันได้ใช่ไหมครับ
หนูจำได้ค่ะ เซลล์อิเล็กโทรไลติก หรือเซลล์อิเล็กโทรไลต์เกิดจากการใส่กระแสไฟฟ้าลงในเซลล์ แล้วทำให้สารเคมีเกิดปฏิกิริยาขึ้น เซลล์อิเล็กโทรไลติกจึงเกิดขึ้นเองไม่ได้ ต้องใช้พลังงานจากภายนอก เช่น จากแบตเตอรี่ ศักย์ไฟฟ้าของเซลล์จึงมีค่าเป็นลบ
กระบวนการผ่านกระแสไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงเข้าไปในเซลล์แล้วทำให้มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นและได้สารใหม่เราเรียกว่าอิเล็กโทรไลซิสหรือกระบวนการแยกสลายด้วยไฟฟ้าเช่นการแยกน้ำด้วยกระแสไฟฟ้า การแยกสารละลายด้วยกระแสไฟฟ้า การแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าการทำโลหะให้บริสุทธิ์และการชุบด้วยไฟฟ้าเป็นต้น เซลล์ที่ใช้ในกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสเราเรียกว่าเซลล์อิเล็กโทรไลติก เซลล์อิเล็กโทรไลติกอาจจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันคือประเภทแรกใช้ในกระบวนการแยกสารละลายและสารที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าประเภทที่สองใช้ในกระบวนการชุบโลหะและทำโลหะให้บริสุทธิ์ เซลล์อิเล็กโทรไลติกแบบแรกนั้นประกอบด้วย ภาชนะซึ่งบรรจุขั้วไฟฟ้าชนิดเดียวกันสองขั้ว จุ่มอยู่ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ ปลายทั้งสองของขั้วไฟฟ้าต่ออยู่กับขั้วของแบตเตอรี่ดังในรูป ในเซลล์อิเล็กโทรไลติกชนิดนี้ ใช้ขั้วไฟฟ้าสองชนิดที่เหมือนกัน คือขั้ว A ใช้สารละลาย เอ็ม เอ็กซ์ เป็นอิเล็กโทรไลต์ ซึ่งจะทำให้ในสารละลายมีไอออนของ M บวกและ X ลบ เมื่อใช้ขั้วไฟฟ้าชนิดเดียวกัน จุ่มอยู่ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ชนิดเดียวกัน ศักย์ไฟฟ้าระหว่างขั้วเท่ากัน จึงไม่มีปฏิกิริยาเกิดขึ้น เมื่อต่อกับแบตเตอรี่ อิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ออกจากขั้วลบลงมาทางซ้าย ไอออน M บวกจะเข้าไปรับอิเล็กตรอน เกิดปฏิกิริยารีดักชัน ขั้วไฟฟ้าจึงเป็นแคโทดหรือขั้วลบ ในขณะเดียวกัน ไอออน X ลบจะเข้าไปคายอิเล็กตรอนให้แก่ขั้วไฟฟ้าด้านขวา เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ทำให้ขั้วไฟฟ้าเป็นแอโนดหรือขั้วบวก เพราะต่ออยู่กับขั้วบวกของแบตเตอรี่ อิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ขึ้นข้างบนไปหาขั้วบวกของแบตเตอรี่ ทำให้ครบวงจรไฟฟ้า ลักษณะของเซลล์อิเล็กโทรไลติกแบบนี้ใช้กับการแยกสารละลายด้วยกระแสไฟฟ้า และการแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้า เมื่อเกิดปฏิกิริยาในเซลล์ ความเข้มข้นของสารละลายจะไม่คงที่ ซึ่งอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ แล้วแต่กรณี สำหรับเซลล์อิเล็กโทรไลติกแบบที่สอง เป็นเซลล์ที่ใช้ขั้วไฟฟ้าต่างชนิดกัน โดยมีขั้วไฟฟ้าอย่างน้อยหนึ่งขั้ว เกี่ยวข้องกับไอออนในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ดังในรูป ลักษณะของเซลล์เกือบเหมือนกับเซลล์ที่ผ่านมาแล้ว ในเซลล์อิเล็กโทรไลติกชนิดนี้ ใช้ขั้วไฟฟ้าสองชนิดที่ต่างกัน คือ ขั้ว A และขั้ว B ใช้สารละลาย บี เอ็กซ์ เป็นอิเล็กโทรไลต์ ซึ่งจะทำให้ในสารละลายมีไอออน B บวกและไอออน X ลบ เมื่อต่อให้ครบวงจรไฟฟ้า อิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ออกจากขั้วลบลงมาทางซ้าย ไอออน B บวกจะเข้าไปรับอิเล็กตรอนเกิดปฏิกิริยารีดักชัน ขั้วไฟฟ้าจึงเป็นแคโทดหรือขั้วลบ เพราะต่ออยู่กับขั้วลบของแบตเตอรี่ ในขณะเดียวกัน โลหะ B จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันให้ไอออน B บวกลงในสารละลาย และให้อิเล็กตรอนทำให้ขั้วไฟฟ้าเป็นแอโนดหรือขั้วบวก เพราะต่ออยู่กับขั้วบวกของแบตเตอรี่ อิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ขึ้นข้างบนไปหาขั้วบวกของแบตเตอรี่ ทำให้ครบวงจรไฟฟ้า จะเห็นได้ว่าในกรณีนี้ไอออน X ลบในสารละลายจะไม่เกิดปฏิกิริยา ส่วนที่เกิดปฏิกิริยาก็คือโลหะ B และไอออน B บวก โดยโลหะ B จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันให้ไอออน B บวกในสารละลาย แล้วไอออน B บวกในสารละลายจะเข้าไปรับอิเล็กตรอนเกิดปฏิกิริยารีดักชันที่ขั้ว A ความเข้มข้นของสารละลาย บี เอ็กซ์ จึงคงที่ ลักษณะของเซลล์อิเล็กโทรไลติกแบบนี้ใช้กับการทำโลหะให้บริสุทธิ์ และการชุบโลหะด้วยไฟฟ้า หลังจากที่เราได้ทบทวนเรื่องของเซลล์อิเล็กโทรไลติกไปแล้ว เราจะมาเข้าสู่บทเรียนเกี่ยวกับการแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้ากันนะครับ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนการแยกสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตด้วยกระแสไฟฟ้า เราได้ทราบกันแล้วว่าจะต้องใช้เครื่องมือแบบไหน ใช้สารใดเป็นอิเล็กโทรไลต์ ครั้งนี้เราจะแยกสารที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้ากันนะครับ เราจะได้ทราบกันว่าการแยกสารที่หลอมเหลวเหล่านี้ด้วยกระแสไฟฟ้าแล้ว จะได้ผลิตภัณฑ์เหมือนกับการแยกสารละลายด้วยไฟฟ้าหรือไม่ ถ้าไม่เหมือนกันจะได้อะไร ปริมาณเท่าใด ต้องใช้เครื่องมือแบบใด ต้องใช้กระแสไฟฟ้ากี่โวลต์ เป็นกระแสตรงหรือว่ากระแสสลับ นักเรียนทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว นักเรียนลองคิดดูสิว่าการแยกสารละลายแคลเซียมคลอไรด์กับแคลเซียมคลอไรด์ที่หลอมเหลวจะเหมือนกันไหม จะได้สารผลิตภัณฑ์อย่างเดียวกันหรือไม่ แม้ว่าจะเป็นการแยกสลายสารไอออนิกแคลเซียมคลอไรด์เหมือนกัน ใช้หลักการอย่างเดียวกัน ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องได้ผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ครูจะยังไม่เฉลยนะครับ จะมาพิจารณาจากทฤษฎีกันก่อน หลังจากอธิบายทฤษฎีเสร็จ นักเรียนจะได้คำตอบเองละครับ ครั้งที่แล้วเรื่องการแยกน้ำด้วยไฟฟ้า เราทดลองกันก่อน แล้วจึงอธิบายผลด้วยทฤษฎี แต่มาครั้งนี้เราจะพูดถึงภาคทฤษฎีกันก่อนนะครับ แล้วจึงจะทดลองเพื่อจะดูว่าจะสอดคล้องกับทฤษฎีหรือไม่ และเมื่อทราบทฤษฎีแล้ว เวลาที่เราทดลองจะได้สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่ขั้วทั้งสองได้ดีมากขึ้นนะครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลย การแยกสารด้วยไฟฟ้า เราควรเริ่มต้นพิจารณาจากส่วนใดก่อนดีครับ
ผมคิดว่าน่าจะพิจารณาเรื่องการแตกตัวเป็นไอออนก่อนนะครับ
ถูกต้องแล้วครับ เราควรจะเริ่มต้นด้วยการพิจารณาการแตกตัวเป็นไอออนของสารก่อน จากนั้นก็พิจารณาปฏิกิริยาที่ขั้วไฟฟ้า โดยไอออนบวกจะเกิดปฏิกิริยาที่ขั้วไฟฟ้าลบ และไอออนลบจะเกิดปฏิกิริยาที่ขั้วไฟฟ้าบวกนะครับ ถ้ามีน้ำก็ต้องพิจารณาปฏิกิริยาของน้ำที่ขั้วไฟฟ้าด้วย สำหรับคำถามที่ว่าการแยกสารละลายแคลเซียมคลอไรด์กับแคลเซียมคลอไรด์ที่หลอมเหลวจะเหมือนกันไหม จะได้สารผลิตภัณฑ์อย่างเดียวกันหรือไม่ ในกรณีนี้ถ้านักเรียนตอบว่าได้ผลิตภัณฑ์เหมือนกัน ก็แสดงว่านักเรียนคิดผิดนะครับ
อ้าว หนูคิดว่าน่าจะได้ผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะคะ เพราะเห็นว่าใช้สารตั้งต้นอย่างเดียวกัน
เอ๊ะแต่ผมคิดว่าได้ผลิตภัณฑ์ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะใช้ภาวะที่ต่างกันครับ
อืม อันนี้เนี่ยก็แสดงว่านักเรียนคิดได้ถูกต้อง แต่เหตุผลอาจจะไม่ค่อยดีนัก ลองมาฟังคำอธิบายกันนะครับ ในการแยกสารละลายแคลเซียมคลอไรด์ด้วยกระแสไฟฟ้า มีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ขั้นแรกจึงพิจารณาการแตกตัวของแคลเซียมคลอไรด์ก่อนดังนี้ แคลเซียมไอออนมีประจุบวก จึงเคลื่อนที่เข้าไปที่ขั้วลบ หรือขั้วแคโทดของเซลล์ คลอไรด์ไอออนมีประจุลบ จึงเคลื่อนที่เข้าไปที่ขั้วบวกหรือขั้วแอโนดของเซลล์ ในขณะเดียวกัน น้ำก็สามารถเคลื่อนที่เข้าไปที่ขั้วบวกและขั้วลบของเซลล์ได้เช่นกัน เมื่อพิจารณาจากค่า อี ศูนย์ จะพบว่าที่ขั้วแคโทด น้ำรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าแคลเซียมไอออน จึงได้แก๊สไฮโดรเจน และที่ขั้วแอโนด น้ำให้อิเล็กตรอนได้ดีกว่าคลอไรด์ไอออน จึงได้แก๊สออกซิเจน ปฏิกิริยารวมจึงได้แก๊สไฮโดรเจนและออกซิเจน ซึ่งก็คือการแยกน้ำด้วยกระแสไฟฟ้านั่นเอง อย่างไรก็ตาม จากการทดลองพบว่า การแยกสารละลายแคลเซียมคลอไรด์จะได้แก๊สไฮโดรเจนที่ขั้วแคโทด และได้แก๊สคลอรีนที่ขั้วแอโนด สำหรับเหตุผลที่ไม่สอดคล้องกับการใช้ค่า อี ศูนย์ ก็เป็นไปดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ว่าการแยกสารละลายด้วยกระแสไฟฟ้านอกจากจะพิจารณาจากค่า อี ศูนย์ แล้ว ยังต้องพิจารณาจากปัจจัยอื่นๆด้วย เช่น ความเข้มข้น ทีนี้มาดูการแยกแคลเซียมคลอไรด์ที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้ากันบ้าง จะเหมือนกับตอนเป็นสารละลายหรือไม่นะครับ เนื่องจากไม่มีน้ำจึงไม่ต้องนำค่า อี ศูนย์ ของน้ำมาคิด ขั้นแรกจึงพิจารณาการแตกตัวของแคลเซียมคลอไรด์ก่อนดังนี้ เมื่อให้ความร้อนจนหลอมเหลว จะแตกตัวเป็นแคลเซียมและคลอไรด์ไอออน แคลเซียมไอออนมีประจุบวก จึงเคลื่อนที่เข้าไปที่ขั้วลบหรือขั้วแคโทดของเซลล์ รับอิเล็กตรอนกลายเป็นโลหะแคลเซียม คลอไรด์ไอออนมีประจุลบจึงเคลื่อนที่เข้าไปที่ขั้วบวกหรือขั้วแอโนดของเซลล์ให้อิเล็กตรอนกลายเป็นแก๊สคลอรีน ปฏิกิริยารวมจึงได้โลหะแคลเซียมและแก๊สคลอรีนดังสมการ มาถึงตอนนี้นักเรียนคงจะตอบได้แล้วนะครับว่าการแยกสารละลายแคลเซียมคลอไรด์กับการแยกแคลเซียมคลอไรด์ที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าจะได้ผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกันบางส่วนและแตกต่างกันบางส่วน
น่าแปลกนะคะ ที่เราแยกสารไอออนิกชนิดเดียวกัน แต่ใช้ภาวะต่างกัน เช่น เป็นสารละลายกับสารที่หลอมเหลว แล้วได้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมือนกันบางส่วน
ใช่ครับ แล้วนักเรียนคิดว่าถ้าเราแยกสารละลายคอปเปอร์คลอไรด์กับคอปเปอร์คลอไรด์ที่หลอมเหลวจะได้ผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกันหรือไม่ การแยกสารละลายคอปเปอร์คลอไรด์กับคอปเปอร์คลอไรด์ที่หลอมเหลวจะได้ผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกันคือได้คอปเปอร์ที่ขั้วแคโทดและได้แก๊สคลอรีนที่ขั้วแอโนด ดังนั้นจึงไม่ควรจะสรุปว่าการแยกสารละลายและสารที่หลอมเหลวควรจะได้ผลิตภัณฑ์ที่เหมือนหรือไม่เหมือนกันเพราะขึ้นอยู่กับชนิดของสารที่เราใช้นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาฝึกทักษะการแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้ากันโดยใช้สารตัวอย่างเป็นแคลเซียมคลอไรด์ เราจะได้เห็นว่าการแยกสารดังกล่าวได้อะไรที่ขั้วไฟฟ้าและจะได้เขียนสมการแสดงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้นั่นเองการทดลองนี้นะครับเป็นการแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าจึงมีจุดมุ่งหมายเพื่อฝึกการแยกแคลเซียมคลอไรด์ที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าและอธิบายการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งเขียนสมการและแสดงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเมื่อแยกสารหลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าได้
คุณครูครับ ทำไมเราต้องใช้แคลเซียมคลอไรด์เป็นสารตัวอย่างด้วยล่ะครับ
เหตุที่ใช้แคลเซียมคลอไรด์เป็นสารตัวอย่างก็เพราะว่าสารนี้มีจุดหลอมเหลวไม่สูงมากนักสามารถนำมาทดลองในห้องปฏิบัติการได้และราคาไม่แพงนั่นเอง ขั้นตอนแรกนะครับคือการเตรียมอุปกรณ์และสารเคมีที่ต้องใช้ทั้งหมดได้แก่แกรไฟต์หรือไส้ดินสอดำสำหรับทำขั้วไฟฟ้า บีเกอร์ ตะแกรงลวดสำหรับวางบีเกอร์ แบตเตอรี่ เก้า โวลต์พร้อมขั้วต่อหรือใช้ไฟ หก โวลต์ในกระบะถ่านที่มีถ่านไฟฉาย สี่ ก้อนพร้อมขั้วต่อสายไฟพร้อมคลิปปากจระเข้ หลอดหยด แท่งแก้วสำหรับคน ไม้ขีดไฟ ตะเกียงแอลกอฮอล์ เอทานอล แคลเซียมคลอไรด์ เมื่อเตรียมสารเคมีและอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราจะมาทดลองกันนะครับ ก่อนการทดลองให้สวมถุงมือ ใส่แว่นนิรภัย และคาดผ้าปิดจมูกเพื่อกันไอของสารกันก่อน เริ่มต้นเติมแคลเซียมคลอไรด์ลงในบีกเกอร์ แล้วนำไปวางบนตะแกรงลวด ใส่ไส้ดินสอดำลงไปในบีกเกอร์ เพื่อเป็นขั้วไฟฟ้า ขั้นต่อไปต่อขั้วไฟฟ้ากับแบตเตอรี่ให้ครบวงจร โดยนำปลายด้านหนึ่งของสายไฟทั้งสองเส้นต่อเข้ากับขั้วของแบตเตอรี่แต่ละขั้ว และปลายอีกด้านหนึ่งต่อเข้ากับขั้วแกรไฟต์ เมื่อแคลเซียมคลอไรด์เริ่มหลอมเหลว ให้ใช้แท่งแก้วช่วยคนสารให้หลอมเหลวอย่างสม่ำเสมอ สังเกตที่ขั้วไฟฟ้าทั้งสองขั้วและบันทึกผลการทดลอง ผลการทดลองจะเป็นดังนี้นะครับ ที่แคโทดหรือขั้วลบจะมีโลหะเกิดขึ้นรอบๆขั้วไฟฟ้า ซึ่งอาจจะสังเกตได้ยาก เพราะเกิดเล็กน้อย จากการที่ใช้เวลาน้อย และเนื่องจากแคลเซียมคลอไรด์ที่หลอมเหลวที่แอโนดหรือขั้วบวก จะมีฟองแก๊สเกิดขึ้นรอบๆขั้วไฟฟ้า จึงอาจจะสังเกตได้ยาก เพราะจะมีฟองที่เกิดจากแคลเซียมคลอไรด์ที่หลอมเหลวด้วย หลังจากทดลองเสร็จนะครับ เราจะมาอภิปรายผลการทดลองกัน ขั้นแรก พิจารณาการแตกตัวของแคลเซียมคลอไรด์ก่อนดังนี้ เมื่อให้ความร้อนแก่สารจนหลอมเหลว จะแตกตัวเป็นแคลเซียมและคลอไรด์ไอออน ที่มีอิสระในการเคลื่อนที่และนำไฟฟ้าได้ แคลเซียมไอออนมีประจุบวก จึงเคลื่อนที่เข้าไปที่ขั้วลบ หรือขั้วแคโทดของเซลล์ เกิดปฏิกิริยารีดักชัน รับอิเล็กตรอนกลายเป็นโลหะแคลเซียม คลอไรด์ไอออนมีประจุลบ จึงเคลื่อนที่เข้าไปที่ขั้วบวก หรือขั้วแอโนดของเซลล์ เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันให้อิเล็กตรอนกลายเป็นแก๊สคลอรีน ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเขียนเป็นสมการได้ดังนี้ ปฏิกิริยาการแยกแคลเซียมคลอไรด์ที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้า จึงได้โลหะแคลเซียมและแก๊สคลอรีนดังกล่าว การแยกแคลเซียมคลอไรด์ที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าต้องใช้ไฟฟ้ากระแสตรงมากกว่า สี่จุดสองสาม โวลต์ การคำนวณศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ก็ทำได้ในทำนองเดียวกับการแยกสารด้วยกระแสไฟฟ้าในตอนที่ผ่านมา ในกรณีนี้เราใช้ อี ศูนย์ เซลล์เท่ากับ อี ศูนย์ แคโทด ลบ อี ศูนย์ แอโนด ซึ่งเท่ากับ ลบ สองจุดแปดเจ็ด โวลต์ ลบด้วย หนึ่งจุดสามหก โวลต์ จะได้เท่ากับ ลบ สี่จุดสองสาม โวลต์ นักเรียนคงจะเข้าใจการแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้ากันแล้วนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
ครูขอสรุปการแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าดังนี้นะครับ หนึ่ง ต้องใช้ไฟฟ้ากระแสตรง สอง ใช้เซลล์อิเล็กโทรไลติก สาม ศักย์ไฟฟ้าของเซลล์เป็นลบ สี่ ใช้สารไอออนิกที่หลอมเหลวเป็นอิเล็กโทรไลต์ ห้า ขั้วบวกของเซลล์หรือขั้วแอโนดเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้อะโลหะที่เป็นองค์ประกอบของสาร หก ขั้วลบของเซลล์หรือขั้วแคโทดเกิดปฏิกิริยารีดักชันได้โลหะที่เป็นองค์ประกอบของสาร ความจริงแล้วการแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าเป็นวิธีที่เราใช้เตรียมโลหะที่เป็นตัว reduce อย่างแรง ซึ่งมักจะเตรียมโดยอาศัยปฏิกิริยาเคมีไม่ได้ เช่น ใช้เตรียมโลหะโซเดียม โพแทสเซียม และอลูมิเนียม เป็นต้น โดยทั่วไปเราสามารถเตรียมโลหะบางชนิดได้จากปฏิกิริยาเคมี เช่น จากปฏิกิริยารีดอกซ์ โดยหาตัว reduce ที่เหมาะสมเพื่อมา reduce ไอออนของโลหะ ตัวอย่างเช่น เตรียมโลหะทองแดงจากการ reduce copper ion ด้วยสังกะสี เนื่องจากสังกะสีมีค่า อี ศูนย์ ต่ำ ทำให้เป็นตัว reduce ที่ดี แต่ในกรณีโลหะที่เราต้องการเตรียมมีสมบัติเป็นตัว reduce อย่างแรง เช่น โซเดียม โพแทสเซียม และอลูมิเนียม การหาตัว reduce ที่เหมาะสมเพื่อมา reduce ไอออนของโลหะเหล่านี้จะทำได้ยาก เช่น ต้องการเตรียมโลหะโซเดียมซึ่งปกติจะอยู่ในรูปโซเดียมคลอไรด์ ต้องทำให้โซเดียมไอออนเปลี่ยนเป็นโลหะโซเดียม ซึ่งต้องหาตัว reduce ที่แรงมากกว่าโซเดียม ซึ่งหายาก วิธีที่เหมาะสมกว่าก็คือการแยกโซเดียมคลอไรด์ที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้านั่นเองครับ ครูก็หวังว่าการทดลองในวันนี้คงจะช่วยให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับการแยกสารไอออนิกที่หลอมเหลวด้วยไฟฟ้าเป็นอย่างดี และเพื่อให้ทุกคนได้ทดสอบความรู้กันนะครับ ครูก็ขอให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนจำนวน ห้า ข้อต่อไปนี้ ซึ่งเป็นแบบทดสอบปรนัย สี่ ตัวเลือก เมื่อทำแบบทดสอบหลังเรียนเสร็จแล้ว อย่าลืมครับ ทำแบบทดสอบท้ายบทอีกจำนวน ห้า ข้อ ซึ่งเป็นแบบทดสอบอัตนัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มต้นทำแบบทดสอบหลังเรียนกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู